อ่าพอเราวางให้มันตรงแล้วก็รูดได้เลยค่ะ เราจะหักหัวหักท้ายนะคะ ทีละมุมแบบนี้ ค่ะ แล้วก็รีดลงไปได้เลย นะคะ นี่ เสร็จแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งค่ะ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องหยกโมบายนะคะ วันนี้เราจะมาติดฟิล์มของ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ ฟิล์มที่เราจะติดก็จะมีฟิล์ม อ่าหน้านะคะ ที่เป็นไฮโดรเจล แล้วก็ฟิล์มหลังที่เป็นฟิล์มไฮโดรเจลเคฟล่านะคะ แล้วก็ฟิล์มตัวเลนส์นะคะ ส่วนฟิล์มที่เราจะติดก็คือจะเป็นตัวฟิล์มไฮโดรเจลหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวใสนะคะ ที่เราจะติดจะเป็นตัวใส ฟิล์มจะมีสามแบบไฮโดรเจลนะคะ อันนี้ใสแล้วก็จะมีถนอมสายตาเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นฟิล์มด้านนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น เป็นฟิล์มเคฟล่าฟิล์มหลังนะคะ นี่ที่เราตัดมา อันนี้จะมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ก็คือ เราก็จะมีเครื่องตัดตามรุ่นเลย ว่าอยากได้รุ่นไหน พวกนี้ก็คือเราติดเป็นจะจะตัดเป็นฟิล์มหน้าฟิล์มหลังได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวที่เขาเรียกว่าอะไรที่เป็น งานแบบเนี้ย งานเคสที่เป็นแบบนี้มันติดไม่ค่อยอยู่นะคะ จะเป็นฟิล์มใสหรือฟิล์มพลาสติกก็ไม่ค่อยอยู่ เพราะว่าติดแล้วเวลาเราลอกมันก็จะลอกติดมือออกมาเลย เราก็เลยวันนี้จะลองมาเป็นเคฟล่าดูนะ แล้วก็จะมีฟิล์มตรงนี้ก็จะเป็นฟิล์มของในส่วนของฟิล์มติดหน้าเลนส์นะคะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ startec ค่ะ ฟิล์มหน้าเลนส์ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนก่อนนะคะ อันนี้อันดับแรกลอกฟิล์มเก่าออกแล้วก็ทำความสะอาดดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นจอโค้งเนาะ เพราะว่าถ้าติดฟิล์มกระจกมันก็จะแตกง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าฟิล์ม ฟิล์มที่เป็นไฮโดรเจลมันก็จะอยู่ได้นานหน่อยค่ะ อืม เดี๋ยวนะเหมือนเราลืม ลืมอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่รูดติดฟิล์ม โอเค อันนี้นะคะ อันนี้เครื่องมือที่เราจะใช้ก็มีแค่ผ้าเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เครื่องรีดนะคะ ถ้าเราไม่มีเครื่องรีด พวกนี้เราใช้เป็นพวกบัตรประชาชนและก็รีดติดได้ค่ะ ฟิล์มตัวไฮโดรเจลมันก็จะติดง่าย เราสามารถติดเองได้เลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมทำความสะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดนะคะ เช็ดคราบฝุ่นคราบอะไรของเก่าออกให้หมด แล้วก็เทียบฟิล์มได้เลยค่ะ นะคะ โอเค อันนี้คือฟิล์มที่เราตัดมาแล้วนะคะ ก็ฉีกตามรอยนี่เลย ฟิล์มตัวนี้มันจะหนาทั้งหมดสามชั้นนะคะ คือหนึ่งชั้นที่หนึ่งก็ลอกทิ้งนะคะเราจะตรงกลางแล้วก็ชั้นที่สามก็ลอกทิ้งนะคะ อันนี้พอเราลอกออกมาแล้วเราก็มาเทียบได้เลยค่ะ ดูเลนส์กล้องให้ตรงนะคะนี่ เราเล็งหัวท้ายให้ตรงอย่างเดียวค่ะ นี่นะคะ ลองเทียบมา โอเคสังเกตง่ายๆค่ะถ้ามันไม่ตรงก็คือเนี่ยเราดูจากตรงกล้องได้เลยเราสามารถยกขยับได้หลายๆรอบเลยค่ะ เพราะว่าตัวที่เป็นจอโค้งก็จะติดยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อ่าพอเราวางให้มันตรงแล้วก็รูดได้เลยค่ะ เราจะหักหัวหักท้ายนะคะทีละมุมแบบนี้ ค่ะแล้วก็รีดลงไปได้เลย นะคะนี่ เสร็จแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะนี่นะคะ รูดลงเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาลอกแผ่น หน้าออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตรงที่มันโค้งเนี่ยเราก็ใช้แผ่นตรงนี้รูดลงไป นี่นะคะ มันก็ พอติดลงสนิทแล้วก็เหมือนเหมือนเราไม่ได้ติดอ่ะมันก็ไม่ได้หนาเกินไป นี่ นี่นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ คือมันติดง่ายฟิล์มไฮโดรเจลอะค่ะ แล้วก็เหนียวด้วยนะคะนี่ไม่แตกง่ายเหมือนฟิล์มกระจกเนาะอันนี้อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาติดเป็นฟิล์มหลังนะคะ ฟิล์มหลังเป็นตัวฟิล์มเคฟล่าค่ะ เพราะเราเคยติดเป็นฟิล์มไฮโดรเจลแล้วแล้วก็ฟิล์มพลาสติกติดแล้วติดไม่อยู่ เพราะแผ่นหลังที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ งานแบบด้านๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันติดไม่ลงเนาะคล้ายๆเหมือนหลัง iPhone พวก iPhone สิบสอง Pro อะไรพวกเนี้ยก็ติดลงยาก โอเค ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ลอกฟิล์มมาแปะได้เลยค่ะ ตัวเคฟล่านี้มันมันเราไม่ต้องไอ้นี่นะคะไม่ต้องลอกแค่วางให้ตรงอย่างเดียว ใช้ตัวช่วยหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ที่บอกไปตอนแรกเข้าใจว่าฟิล์มเป็นฟิล์มเคฟล่าเป็นไฮโดรเจลด้วยอันนี้ไม่ได้เป็นไฮโดรเจลนะคะจะเป็นเคฟล่าอย่างเดียว ติดกันไว้ดีกว่าไม่กันเนาะเวลาเครื่องมันเป็นรอยมันจะไม่สวย เครื่องก็แพงด้วยเวลาเป็นรอยเลยน่าเกลียดเลย เหมือนจะได้ข้างด้วยปะ โอ้เขาลงมาตัวตัวข้างเลยนะ body เนี่ย แต่แล้วเหมือนว่าเราติดไม่ตรง ตัวเคฟล่าก็เหมือนกันเรายกได้หลายๆรอบหลายๆครั้งเลย ติดไม่ตรงนะเนี่ย ไม่ตรงก็เล็งจากหัวมาก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ยติดผม คือหลังเราก็แค่ต้องการติดกันไว้ไม่เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรอย ไม่ต้องสวยมากก็ได้เพราะว่าเรายังไงก็ต้องใส่เคสอยู่ดีนะคะ แต่เวลาเราไม่กันหลังไว้ด้วยเนี่ยเวลาใส่เคสบางทีเจอเคสงานไม่ดีก็กินสีเครื่องซะแบบ ไม่มีรอยตกแต่ว่ารอยสีตามเครื่องก็คือโดนเคสกินกินสีไปหมดแหละ ก็เลยต้องติด ไอ้นี่ไว้หน่อย เอ๊สายตาเป็นยังไงเนาะไม่ตรงเลย ชิดไป ลองดูเนาะ สีแดงเลยเป็นไง <laughs> เพราะสีอื่นมันหมดเนาะก็เลยได้ใช้สีแดงถ่ายให้ดู มีสีไหนก็เลยได้ติดสีนั้นไป สีที่เหลือเนาะไม่ใช่สีที่เลือก <laughs> โอเคส่วนตัวด้านข้างก็น่าจะรูดลงมาแบบนี้ได้นี่นะคะเดี๋ยวเราใส่เคสมันก็จะลงไปเอง อีกส่วนหนึ่งที่เราจะติดก็คือเป็นตัวฟิล์มเลนส์นะคะ อันนี้จะมีของเก่าอยู่นี่ค่ะ โอ้ ไม่รู้ของเก่านี่น่าจะติดมากับเครื่องหรือเปล่า กล้องน่าจะเป็นรอยแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ารุ่นใหม่ๆออกมาเลนส์มันจะยื่นออกมาเนาะ พอเลนส์ยื่นออกมาไม่รักษาให้ดีเป็นรอยมาก็จะถ่ายรูปไม่สวยเนาะ โอเค อันนี้เรามาดูฟิล์มโห จะลำบากหน่อยเนาะเพราะว่าต้องเก็บฝุ่นให้หมดเลยนะข้างหน้าเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นรูเขาคือกันเขากันเลนส์เลย เขากันหน้าเลนส์ให้เราเลยนะอันเนี้ย ลูกยางเราไปไหนไม่แน่ใจเลย คือจะเป็นรูแค่ตรงแฟลชที่เหลือก็คือปิดหน้าเลนส์หมดเลย อืมแต่เสียดายที่เราติดกันช้าไปหน่อยเนาะเพราะว่าขอบขอบเขามีรอยแล้ว อ่า พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ อันนี้นะคะลอกตามอันนี้เลย โอ้โห ต้องเล็งให้ตรงนะอันนี้ เพราะเขาจะมาร์กตามรูของเขาเลย โอเคเออถือว่าติดง่ายนะถ้าแบบนี้ แค่เอาให้ตรงให้ได้เนาะถ้าพอตรงปุ๊บเนี่ยเราก็จะวางลงได้เลย เหมือนมันไม่ได้ติดเลนส์เลยอ่ะเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเนาะนี่คือเขาจะเป็นรูแค่ตรงหน้าเลนส์นะคะที่เหลือก็คือนาบลงไปได้เลยเอาให้ตรงนี่ ถ้าเราตรงตามมุมก็สวยแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือเคฟล่าตรงนี้เวลาเราใส่เคสมันก็จะลงสนิทเองนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเปลี่ยน ฟิล์มแล้วก็ฟิล์มหน้าฟิล์มหลังฟิล์มเลนส์เนาะของ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ